ขอเล่นก่อน
อ่าเหมือนมุมกรมการเลยแต่มุมกรมการจะเห็นชัดกว่าอย่างเงี้ยเห็นทั้งมือเห็นอะไรหมดเลย
ฮะเห็นทั้งมือเห็นทั้งอะไรนะ
ไอ้ปอใส่ควักอยู่
จบเทิร์น
รอ
ไม่ได้
<laughs>
คนละท่า
บาสต้องแพ้นะเองอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดงี้ดิ
หรือเขาจะให้เองเลยดีวะ
ยังไงก็ต้องแพ้
เอ
เออมันต้อง
มันต้องใช่อยู่แล้ว
เออ
มันจะแข่งทำไม
แล้วหรือว่า
แต่ก็เอาแบบว่า
เลยดีวะ
เอาให้สุดฝีมืออ่ะ
แล้วก็
แบบมึงทำอะไรได้มึงทำไปอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมขอไอ้บ้าอาจจะชนะก็ได้
อย่าพูดมากเลยเล่นไป
ใคร
จบเทิร์น
ใครพูดถึงใครนะ
เฮ้ย
บาส
ครับ
ไปหอง
โอ้ยปวด
อุ้ยตายตกกระจาย
เซตอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ของเกมสักหน่อย
สุสานสุสาน
สุสานโว้ย
โอ้ลืม
ถ้าทำอย่างนั้นได้ทำไปนานแล้วนะ
เออ
มันไม่ บี เอฟ จริงป่าวะ เออเดฟนั่งบังแสงงั้นน่ะดีแล้ว
ยังไม่ต้องเลย
บังแสงจากขึ้นที่เลขปะ
อืมเปล่า บังแสงจากนู่นมานี่อ่ะเพราะแสงอาทิตย์มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ไม่ใช่ขอบังภาพไหนให้
อ๋อบังไอ้ บี เอฟ เนี่ย
เอาไงดีวะ
บี เอฟ ก็ชื่อว่านะ ก็อดเบิร์ดเออก็อดเบิร์ดเอฟแท็ก
ตาเขานะ
แบบ
จบเทิร์น
เอ้ายอมแพ้ดิ โอ้ยตกอีก เฮ้ยมันไม่ได้นะเว้ยที่จะกลับมาชนะอีกครั้งเนี่ย ตกอีก
จบเทิร์น
เฮ้ยมึงตบกูทำไมเนี่ย ไม่ตกเว้ย
เออจะไปในการแข่งขันนะชอบทำอย่างนี้นะ
มันก็ต้องสับให้
เออมันต้องจับบนมือ
อุ้ยตาย
กระดุดเงาจันทรา
จบ
ทำไมกูต้องคิดด้วยวะเนี่ย ทำไมต้องถ่ายด้วย
ต้องถ่าย นี่คือหน้าที่นะ
มันเหมือนคำสั่งมากกว่า
แปด
เฮ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็นเลย monster สักตัว
นะ
เอองั้นแหละ ปอไปยืนตรงนู้นดิไปยืนตรงฝั่งนู้นดิ
สี่
ไปยืนนู้น
มีแววแพ้
บังแสงให้หน่อย เออชัดเจ๋วเลย
เดิน
อีกอีกมานี่มาตรงแดบนี่ไปไหนเล่าเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ เออชัดเจ๋วเลยตรงนั้นตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละอย่าอย่าไปไหนนะ
มันเอ๊ะนี่มันตัวอะไร
คุณคุณหน้าคอยาวๆเออ ลดไปสองพันแปด
จะเทิร์น
โร
มาจุดเด็กมานี่ดิแล้วก็สุสานแล้วก็ไอ้นี่หยิบเข้ามาหน่อย ไอ้เสินเอ้ย มึงบังอะไรให้กูวะเนี่ย
มึงยืนทำไม
เออให้มันยืนบังนะดีแล้ว มันไส้มัน
นี่เสียงอะไรก็ลงไว้หมดเลย
เออใช่ เขาดูในเขาดูในคอมอะเขาขำกิ้งนะ
ไอ้หอง
เอฟเฟกต์อะไรอะทิ้ง
จะทิ้ง
ทิ้งตัวธาตุมืดอันนี้มันอันนี้มันเรียกมาโดยการทิ้ง ทิ้ง monster ห้าดาว
มันเรียก
เออเขาเรียกแบบตก
อ๋อ
สิจบเลย
แล้วมาทิ้ง monster ธาตุมืดจากมือมือแล้วจะเอาจะใน deck ลงอีกอะ
โอ้ยสวยแล้ว เท่าไหร่ ห้าพันสองเออตายเว้ย
นี่มัน <laughs> หรือว่ามันจะซ้ำรอย
ก็ต้องซ้ำรอยอยู่แล้ว
จริง มัน
ใช่ว่ะ
มันโกง
มันโกง
เปล่าไม่ใช่อันนั้นอ่ะ
อ๋อ
เชนดราก้อน
เฮ้ยใส่ด้วย
ไม่เห็นไม่เห็นปอ
สองพัน
ไม่เห็นไม่เห็นการ์ดไม่เห็นการ์ดไม่เห็นการ์ด
อย่าเพิ่งดิ
เออเห็นแล้ว
แล้วก็เอฟเฟกต์เชนดราก้อนเมื่อทำความเสียหายให้ฝ่ายได้ส่งการ์ดบนสุด deck ของฝ่ายสามใบลงสุสาน
แล้วมองไม่เห็นสุสานอ่ะ
เฮ้ยระเบิดน้ำใส่ได้หนึ่งนี่
อะไรเหรอ
เออระเบิดน้ำใส่ได้หนึ่ง
เงี้ย
โกง
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นสุสานอ่ะ เออ
ก็เอาออกแล้วส่งใหม่ก็ได้
ไม่ต้องหรอกสี่
ไม่เป็นไร
แย่แล้ว
มันก็ลบฝ่ายเดียวอยู่ดีอ่ะ
จบ
เอ็งใส่เชนเหรอเนี่ย
อย่าซัน แง้มแล้ว <laughs> กลัวอะไรอ่ะ
ยิ้มแย้มเลยกู
โอ้ย แบบ
แล้วจะทำอะไรได้
ปอไปที่ไหนก็ได้นะ
อุ้ย
ไม่บังเลยอ่ะ ลองนั่งดิ
นั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวนะ
โอเค โอเคปะ
ทำทำไม
เออ ให้เห็นรูปหน่อย ไม่แสงสะท้อนไม่นี่หมดเลย
ทำทำไม
ทำ
ถ่ายหน้าคนแพ้ได้ไหมเนี่ย
เออว่ะ
ไม่ได้
ไม่ดีเหรอ
ห้ามเปิดเผยหน้าตา
กูตีหน้าเอง
พี่เขาก็มีอยู่มีไอ้หนุ่มเด็ก
อะไร
อยู่ตรงนี้สูง
วันนี้
ดีนะมันยังเรียกว่าพี่เนี่ย
อาจเอออาจจะลง
มันเจ๋งนะใช่
อืมจริง
ไม่ชอบนะยังไงก็ไม่ค่อยชอบนิสัย
นะ
ก็ตรงที่สูงแล้วพี่เอาเครื่องคิดเลขมา
คิดไม่ออก
พี่คำนวณ life point เงี้ย
เหลือสามนาทีแล้วนะ
นะ
เหลือสามนาทีแล้ว
เออ
ปรับแพ้นะ
เร็วๆนะ
ปรับ
แม่เล่นจับเวลาด้วยเว้ย
กูฆ่ามันได้ไหมเนี่ยวันนี้
เฮ้ย
ไอ้นี่มันเข้าใช่ปะเสียงมันเข้า
เข้าดิ
กูฆ่าแม่ง
เฮ้ยอย่าพูด
แปดพันหรือสี่พัน
แปดพัน
เออว่ะ
เลขสี่มั้ง
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
นิ้ว
เหลืออะไรวะ
แล้วก็ไปก็เลข
พันสาม
สี่
ต้องหวังมันแล้ววะ
กูมองพี่ก็ตั้งนานแล้ว
กูบอกเลยสามนาทีแล้ว
ต้องหวังมันสุดท้ายต้องได้
แปดพัน
เลือกไอ้ไอ้นี่แหละ
เห็นไหม
จะเพื่อนแกต้อง
เฮ้ยถ้ากลับบังมานี่บังมานี่
อัด
หัวเออหัวบัง
สักหมื่นอย่างเงี้ย
มานี่
ฮะยังไง
เขาว่าสิบ
ตรงนั้นแหละ
คงไม่พอวะทักอะเวลา
เนี่ย
เออ
เล่นกดแอนตี้โลหรอพี่ก่อนพี่จะก่อน
ไม่ไม่แอนตี้หรอกมีซะที่ไหนนะแอนตี้มีในการ์ตูน
เอาบัลล่า
อีเวลหายไปไหนหมดวะโอ้โหติดกันสองตัว
โอ้โหอาจอาจจะยื้อ
มันโคตรยื้อเลยอ่ะ
จบเทิร์น
ก็โอเค
เดี๋ยว
แม่งเอ้ยทีนี้มองไม่เห็นมัน
เทพธิดาแห่งชัยชนะของนาย
ก็ bye bye แล้ว
มานี่เออหัวบังงั้นแหละบังงั้นไว้
ยิ้มให้นายแล้วล่ะ
เออ ชัดดี
จะเทิร์นตุ้ม
แล้วก้อน
นะ
ใช้
เฮ้ย
แล้วก็ลดอีกพันพันสี่ตาย
ลบพันสาม
ลดพันสามนะ
อ่า